เมื่อนักกวีที่อยากตุยต้องไปตะลุยที่ต่างโลก isekaishikkaku หรือชื่อไทยว่าสูญสิ้นที่ต่างโลกอนิเมะต่างโลกเรื่องใหม่ที่จะฉายเดือนหน้านี้แล้ว เป็นเรื่องของนักกวีญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขากำลังจะจบชีวิตตัวเองพร้อมกับคนที่เขารักแต่ขณะที่กำลังจะกระโดดลงไปในแม่น้ำคุณทรักซังที่เราคุ้นเคยก็ได้พุ่งชนเขาแล้วก็ส่งเขามาที่ต่างโลกประเด็นก็คือพอมาต่างโลกแล้วเนี่ยพี่แกก็ไม่ได้ดีใจอะไรนะแถมยังหาทางที่จะจบชีวิตตัวเองต่อด้วยซ้ำฟังมาขนาดนี้ใครเห็นก็ต้องนึกว่าเป็นอนิเมะแนว dark ใช่ไหมล่ะครับแต่ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดเพราะจริงๆแล้วแม่งโคตรฮาเผื่อใครไม่เชื่อนะฮะขนาด MyAnimeList เนี่ยยังใส่เป็นในหมวดหมู่ comedy เลยแต่ที่ผมอยากแนะนำจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะความฮาอย่างเดียวหรอกนะครับแต่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นอนิเมะที่สอนคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ในโลกถ้า frieren เป็นอนิเมะที่สอนคุณค่าผ่านมุมมองของเอลฟ์ที่มีอายุยืนนานนับหลายพันปี isekaishikkaku ก็สอนคุณเรื่องนี้เช่นเดียวกันแต่ผ่านมุมมองของนักกวีธรรมดาที่โหยหาจุดจบของชีวิตเขานี่ยังไม่รวมถึงฉากต่อสู้สไตล์ที่โดดเด่นของแต่ละตัวละครไม่รู้ว่าในอนิเมะเนี่ยจะทำคุณภาพดีขนาดไหนนะแต่ในฐานะคนที่อ่านมังงะต้องบอกเลยว่ามันดีมากๆส่วนช่องทางฉายในไทยเนี่ยถ้ามีอัปเดตแล้วเดี๋ยวผมมาพิมพ์แจ้งในคอมเมนต์นะครับ